เราคิดว่าคนไทยเนี่ยต้องได้รับการดูแล ให้อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ตั้งแต่เกิดจนแก่ให้ได้ ทุกอย่างต้องเริ่มจากประชาชนเป็นศูนย์กลาง แล้วก็จากประชาชนขึ้นข้างบน คือสนับสนุนการสร้างรายได้ให้กับประชาชน ถ้าเราปลดล็อกกฎหมายได้ ปลดล็อกรัฐราชการได้ คนลุกขึ้นมาทำมาหากินได้ เราจะมองกลุ่มการสร้างรายได้ออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือรายได้ที่มาจากฐานความเข้มแข็งเดิม คืออะไร คือเกษตร เราต้องเป็นศูนย์กลางส่งออกอาหารปลอดภัยขายไปทั่วโลก เป็นมหาอำนาจทางด้านอาหารให้ได้ สอง เราจะต้องเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของโลก และต้องเป็นการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ ให้เราได้นักท่องเที่ยวที่มาอยู่ระยะยาวได้ ประเทศไทยต้องเป็นที่อยู่อาศัยและเป็นออฟฟิศของคนทั้งโลกให้ได้ เราจะได้คนเก่งๆเข้ามา แค่ปลดล็อกเรื่องวีซ่า ไม่ต้องลงทุนสักบาท เราจะได้เงินมาเยอะแยะเลย ประเทศไทยธรรมชาติสวยงาม วัฒนธรรมดีงาม ผู้คนน่ารัก อาหารอร่อย ค่าครองชีพถูก ทำไมใครจะไม่อยากมาทำงาน ความเข้มแข็งอันที่สามก็คือเรื่องสุขภาพ Health and Wellness สมัยพี่เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข พี่เป็นคนที่ทำเรื่อง Medical Hub คนแรก ส่งเสริมสมุนไพรไทย ดึงดูดให้เขามารักษาให้เขามา Wellness มาสปา มาอะไรทุกอย่าง เรียกว่าจะต้องเป็นคลินิกส่งเสริมสุขภาพของโลกอะ เหมือนกับไปอาบน้ำแร่ที่ญี่ปุ่นหรือที่โรมาเนีย แต่ถ้าอยากจะมีอายุยืนด้วยสมุนไพร ด้วยสิ่งที่เป็นธรรมชาติต้องมาประเทศไทย และสุดท้ายก็คือเราต้องเป็นศูนย์กลางโลจิสติก เราสูญเสียโอกาสไปแล้ว รถไฟความเร็วสูงเขาก็ผ่านเราไปหมดละ location เราเหมาะที่สุดที่จะเป็นศูนย์กลาง ทำให้เป็นศูนย์กลางโลจิสติก ทั้งทางบกทางเรือทางอากาศกลับมาให้ได้ เราจะศึกษาอย่างจริงจังกับเรื่องคลองไทย มันจะดึงให้การลงทุนใหญ่ๆ ให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้ เราจะไม่ตัดสินใจว่าทำไม่ทำ แต่เราจะศึกษาอย่างจริงจัง และเอาข้อมูลมาตีแผ่ผ่านสื่อ และให้ประชาชนลงประชามติ เอาไม่เอา สอง เราหารายได้จากอะไร รายได้จากโลก digital economy อันเนี้ยง่ายมาก อย่างที่บอกแค่แก้กฎหมาย แก้ระเบียบกลต กฎของตลาดหลักทรัพย์ นะ แก้กฎหมายของธนาคารแห่งชาตินิดเดียวเท่านั้นเอง เราจะเป็นศูนย์กลางด้าน digital economy ทุกรูปแบบเลย ทำไมประเทศไทย สตาร์ทอัพเก่งๆ ต้องไปจดทะเบียนอยู่สิงคโปร์ ก็เพราะกฎหมาย ทำกฎหมายให้สตาร์ทอัพทั้งโลกเนี่ยมาเสียเงินภาษีให้ประเทศไทย เราต้องทำแบบนั้น ต้องกลับกันแล้วเราจะเก่งไปกับเขาด้วย และรายได้ก้อนที่สามมาจากวิกฤตของโลกที่กำลังเกิดนี่แหละค่ะ คือการเมืองสองขั้วระหว่างขั้วตะวันตกขั้วตะวันออก ซึ่งไม่ใช่การลงทุนเนี่ยจะไหลไปสู่ประเทศที่ต้นทุนต่ำอย่างเดียวละ มันจะกลายเป็นการลงทุนจะไหลไปสู่ประเทศที่เป็นมิตรที่ไว้ใจกันได้ วิกฤตของโลกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยมันคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยอย่างน้อยๆเลยนะ ในสาม แอเรีย หนึ่ง เรื่องอาหารที่เขารบกันอาหารขาดทั้งโลก เราต้องเป็นผู้ส่งออกอาหารป้อนคนทั้งโลกให้ได้ แล้วเราทำได้ไหม ทำได้ เกษตรกรไทยก็เก่ง นักธุรกิจไทยก็เก่ง สอง วิกฤต supply chain เขาจะย้ายฐานการผลิต เราต้องเป็นสาวสวยที่ทั้งอเมริกาและทั้งจีนอยากจะจีบ มันคือแค่ policy positioning ต่างประเทศของเราเท่านั้นเอง แค่นโยบาย แค่ท่าที ไม่ต้องใช้เงินสักบาท ทั้งหมดต้องมาไทย เราจะสร้างทีม builder คือทีมสร้างชาติ ไปดึงดูดการลงทุนดึงดูดการท่องเที่ยว ไปขายของสินค้าเกษตร จูงใจให้เขามาซื้อสินค้าไทย เที่ยวไทย ลงทุนในประเทศไทย นี่คือสิ่งที่เราจะทำ อันนี้คือมุมของการมองเรื่องการสร้างรายได้ ซึ่งเหลืออยู่อย่างเดียว ภาครัฐไปขัดขวางเขาหมด ถ้าเราปลดล็อกตรงนี้ได้เนี่ย คนไทยจะระเบิดศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่เลย